สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนอยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาผมมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ
เอาอีกแล้วเลย
มาครับพี่น้อง
มันพากัน
อาหารการกินเที่ยงนี้ สิว่าเที่ยงกับบ่เที่ยงหรอกพี่น้องบ่ายสามแล้ว
บ่ายสามนี้
เมนูบ่ายนี้ของทีมงานหลังบ้านครับ ผู้นำทีมงานครับ ผู้นำทีมงานทะลุมิติ <laughs> หลังจากที่พออาชิตาได้เพิ่มพลังแล้วก็เป็นเวลาของการกินข้าว <laughs>
กินข้าวแล้วก็นางขึ้นหนังไทยนะ
เฮาสิขาดบ่ได้ก็คือการกินข้าวครับ
เอาแอวมาซิมแอว
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ส่วนปะนางตอนนี้ปะนางว่าฮ้อนแฮงว่าซั่นคิดหยังบ่ออกแล้วว่าซั่น
แอวซิมเบิ้ง แดด
แดดครับมื้อนี้พี่น้องแดดฮ้อน อากาศฮ้อน
เอาหัวพ่อเดี๋ยวเคี่ยวไข่ก่อน
ว่าสิบ่ซื้อเอ็มร้อยมาขวดหนึ่ง
มา ใส่อีกหน่อยเดียวพ่อ
บ่อายเอาไป
อ่านหยังล่ะโทรศัพท์วางอยู่ข้างๆบ่เห็นบ่นะนี่ครับพี่น้อง เมนูบ่ายนี้มีอะไรกินปาดท่านจอมหยุดลงมือเองมื้อนั้นปะนางว่าผงชูรสไอ้ประมาณห่อละยี่สิบบาทนี่หมดห่อหนึ่งปะนางว่าซิมไปนี่บ่มีหยังเลยมีแต่ผงชูรสว่าซั่นตัวเบิ่งลีลาครับพูดเบิ่งทีละพูด
กระเด็น ว่าแล้ว
อ้าวไอ้เต้าโอ้ยไอ้เต้าไอ้เต้ามีปานดำที่หลังด้วย <laughs> ใส่ละน้ำเอาน้ำให้มันกินหน่อยทีละ
นะ
อันว่าอย่างนี้
เสียไปใส่เสียไปหาพระเอก
แต่ว่ามันหวาน
ผมมีแต่โยกเสร็จนะ โอ้ยหนักมาก หนักมาก
ตอนนี้ยังบ่ฮอดเวลาอาหารเย็นครับอาหารเย็นคือสี่โมงแลงครับสำหรับโอ้ <laughs> ปล่อยลงบ่กินได้น้ำปล่อยลงแลนหาปูเลย
อันนี้คือเขาอัดแต่ใจอัดเข้าน้ำ
ฮะ
อัดเข้าน้ำ
อันไหน
ใช่ไหมน้ำแตกกระจาย
อ๋อคนเปิด
อ๋อน้ำเพิ่นเปิดไปพุ่นเพิ่นเปิดไป
ไปพูด
หดบ้าน
ไม่ละ
สายยางมันเก่าสายยางมันแตก
จ้าคนสวย
เปิดไอ้เต้าดุกดิก
ยกกระทะออกสิ
ยี่ไม่ได้เจอกันเลยวันนี้ไหนไหนหืมหืมหืมอ่าได้เจอพี่โดแล้ว นี่นี่เป็นไงพี่กับน้องเขาเจอกันนี่เป็นไง
มีใส่ชิ้น
นี่ <laughs> คืนฮอดอ้ายหลาย <laughs> อ้ายก็คืนฮอดน้องหลาย เบิ่ง มื้อเช้าก็บ่ค่อยได้เล่นกันครับเพราะว่าตอนปล่อยออกคือไอโดเพิ่นแล่นหนีนะเพิ่นบ่ได้อยู่เล่นกับน้อง บัดนี้ ก็มาท่าทีมงานรถตู้เดินทางก็บ่ได้เล่นกัน บัดนี้พอแต่ แดดออกก็เลยบ่ได้ปล่อยให้เพิ่นเล่นกันอีก เพิ่นก็เลยคิดฮอดกันหลาย พอแต่เอาออกมาจากกรงเท่านั้นล่ะหืมหืมหืม
หนวดกระเด้งเนาะ
ไหนดูตาดิ ตาเป็นไงบ้าง ดูตาก่อน อืม แต่ว่าบ่เจ็บแล้วเมื่อวานนั้นเจ็บ หลับตามิบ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 เลยเมื่อวานนี้ ไปไปคลินิกรอบนี้ต้องให้เขาแคะขี้หูให้นำได้นี่ นะนาง ไปคลินิกรอบนี้ต้องให้เขาล้างหูตัดเล็บให้นำได้นี่
แค่รู้สึกว่ามันอ่อน
นี่ ไอ้เต่านี่
คือตอนนี้ง่วงมาก
นะ
โอ้ยผมกินบ่เป็นแหม ส้มผักแป้น กินแล้วมันคืนขึ้น หินหินขึ้นดังจั่งใดดอก
เอามาถึงนะ
อันนี้อันนี้เป็นเป็นซุปหรือเป็นจังไดเป็นแกงบ่
บ่เป็นส้มผัก
สมพักแป้นสมพักกุ้ยช่าย
ส้มผักกุ้ยช่าย
ผักกุ้ยช่าย อันนี้เราก็จะเอาจานซ้อนกัน
มันหิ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 นขึ้นดังจั่งใดดอกมันบ่คือส้มผักบัว
แกงเห็ดมันมีอยู่บ่มั้ง
เอากินให้เบิดรส ของฝากจากหลางพระบัว
ของฝากจาก
หลวงพ่อบาง
หลวงพระบาง
หลวงพ่อบาง
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เทเบิดเลยแม่นบ่แกงแกงเห็ด แม่นบ่
ฮะ
มันเบิดแล้วก็เอาทิ้งไป แกงเห็ดหวะ
บ่เห็นหมอมันก็หมดแล้ว
อย่าว่าให้ข่อยนั่งกินผู้เดียว
มามาแอวมา
มาไหม
มาแม่ท่านจอมยุทธ
เข้ามาเลย เดี๋ยวจะเมี่ยงตรงนี้
ท่านจอมยุทธโชว์เพลงโชว์เพลงไอ้โคกเพลงสากเมื่อกี้
พ่วงสากกระเบื้อยันเรือลง
มาแม่
มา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 นี่
มามาทีมงาน
ผู้ใดสิกินข้าวออกกล้องมา
มาพ่อใหญ่มา
บ่มี <laughs>
มา มาคนสวยมากินข้าวแล้ว
กินค่ะกินกินเลยหนีไปเลยหมดเวลาเลยเนาะ
ตำมะหุงมามาเรายังอยู่กันอีกหลายวันอยู่
ใช่ถ้าอยู่พรุ่งนี้ค่อยต่อเพราะว่าเวลาสามโมงกว่าแล้วไม่ทันแล้ว
เออ เพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้นะ
กลัวนายช่างเขากลับบ้านก่อนนี้ป้าก็ปั่นปูนจะเสร็จแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
รอรอคิวนวดใช่ไหม
เราเจอกันทุกวัน
จ้า
รอกินไว้
พรุ่งนี้ก็ได้
รอ รอพรุ่งนี้ก็ได้
เราเจอกันทุกวัน
วันนี้ วันนี้จัดให้พ่ออาชิตาเต็มเต็ม
อ๋อ
สามชั่วโมง
เออพ่ออาชิตาบอกว่า
สำเราไปทีหลังบอก
เดี๋ยวทะลุมิติมารอบหน้าอีก
พวกเราเจอกันทุกวัน
พูดเบาๆแล้วก็เจอกันทุกวัน ไม่หยิบมาทอด
ครับน้อง
ทีมงานจากไอ้คำเขาครับ
สมหงครับ ทีมงานว่ากินข้าวกะ เดี๋ยวคนสิเห็นทั่วประเทศ
ผมเป็นผู้กล้าครับ
ทอดไข่เนื้อครับ บ่ <laughs> จันจอมยุทธว่าบ่กล้าสดว่าซั่น <laughs> บ่กล้ากินคำใหญ่
ว่ากันไปหลีคนละมุมเลย
เอาผักกาดให้พระเจ้าแม่นั่งอยู่ในถัง
เอาเอาเอา
ผักกาดมาให้เพิ่นจิ้มนะ
เศร้าทายหลายๆคลิป เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานหลังบ้านสิเป็นลมครับบ่กล้ากินข้าวเศร้าถ่ายคลิปก่อนเพิ่นว่า บ่กล้ากินคำใหญ่มันบ่มันบ่ถูกมันบ่แม่นแนวนะเพิ่นว่ามันต้องปกติต้องกินคำใหญ่ๆเพิ่นว่า
กินคำน้อยนี้
เออกินคำน้อยๆใส่กล้องมันบ่คือมันบ่แม่นมันบ่แม่นตัวตนเพิ่นว่ามันบ่แม่นสไตล์เพิ่น ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่องทองพูนแบ้น้อยหนองหญิงครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านเป็นกำลังใจให้กับ น้องๆสัตว์เลี้ยงครูบารมีน้องอุ๋งอิงเนาะครับเนาะ
ก็ลำไง
ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้องบ่กดข้ามโฆษณาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เรากินหมูกระทะแต่เราไม่ได้กินอ่ะ